สวัสดีครับผู้ชมนะวันนี้พบกับผมนะฮะโชคอนันต์ธนากิจรัตนพงศ์ในรายการ โชคอนันต์พบประชาชนนะฮะวันนี้เรามาเยือนกันที่นะ ก๊วน TheRoc Club นะฮะนำทีมโดยนะพี่กุ๊กฮะเสื้อดำๆเห็นไหมฮะ นี่ฮะ
อะไรครับ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
วิดีโอครับผม
ฮะ
วิดีโอครับ
โอ้โห เอาตอนกูไม่เปียกได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ไม่เปียกอยู่พาย
อ่าเรื่องพี่ อย่า
ก๊วนนี้นะฮะก็เป็นก๊วนเก่าจากประชาชื่นยี่สิบสี่นะฮะมาอยู่ที่นี่เพราะว่าด้วยความว่าของที่นี่ใหม่แล้วก็สาธารณูปโภคครบทุกส่วนนะฮะวันนี้ผมก็เลยจะพามาดูทีละขั้นตอนต่างของเราวันนี้สมาชิกของเราเยอะมากนะฮะ รวมๆแล้วประมาณล้านห้าฮะ ล้านห้าคนนะฮะ
เขาอยากตีแล้ว
มีตั้งแต่เนี่ยฮะเข้าทารกเฮ้ย
อยากตีแล้ว
นี่ฮะไล่มาเรื่อยๆฮะอาวุโสก็มานะฮะ คนเด็กฮะนี่เลยฮะตัวจี๊ดอยู่ที่คนนี้ฮะ จิ๋วปิวลมฮะ
ตัวจริงที่พยาธิป่ะ
ใช่ฮะนี่ฮะก็โค้ชของเราแล้วก็พวกแม่บ้าน
สวัสดี
สมาชิกว่าจะเป็นอาหารโลกเราเลิศนะฮะ
หัวแล้วยังไม่มีลูก
ความอาวุโสของเราแต่ละคนนะก็ติดตามชมกันในคลิปสองนะวันนี้จะพามาเยือนแค่เบาๆนะฮะ
หาผัวได้ยัง
หาผัวได้หรือยังนะเขาถามตากล้องนะฮะไม่ได้ถามผม ไม่คนถามนะ
หาผัวได้ยัง
นั่นแหละ
อ๋อนั่นแหละอ๋อ
นั่นแหละคืออะไร
นั่นแหละ
ถ้าเป็นทีมเดิมๆแซวกันไปแซวกันมาส่วนนี้นะช่วงนั้นพบประชาชนก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคราวหน้ามาที่ขอละมาก๊วนเดอะร็อคคลับคลิปสองเดี๋ยวผมจะมารายงานคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ช่วงนั้นรายงานมิกถ่ายภาพสวัสดีครับ
ไม่ไหวตบมือโอ้ย